ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Dongcharoen สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพิจิตร ตั้งอยู่ในวัดสำนักขุนเณร หมู่ที่ 1 ตำบลสำนักขุนเณร อำเภอ Dongcharoen จังหวัดพิจิตร บริหารงานโดย นางธนิการเทียวประสงค์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล 5 แห่ง ห้องสมุดประชาชน 1 แห่ง มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 13 คน แยกเป็นผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 1 คน ครูอาสาสมัครกศน.จำนวน 3 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 5 คน ครูผู้สอนคนพิการ 1 คน บรรณารักษ์ 1 คน และพนักงานบริการ 1 คน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุกแห่ง ได้ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้ตามภารกิจ มาตรา 6 ของพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 ใน 3 รูปแบบ ได้แก่ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และ 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Dongcharoen ได้จัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับยุคสมัย และสถานการณ์ในปัจจุบัน ได้แก่ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ ส่งเสริมการอ่านสืบสานประเพณีลอยกระทง มีเป้าหมายการดำเนินงานจำนวน 80 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 135 คน ผู้รับบริการมีความพึงพอใจในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 94.07 โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านสืบสานประเพณีท้องถิ่น สักการะหลวงพ่อเขียนเยี่ยมเยียน Dongcharoen มีเป้าหมายการดำเนินงานจำนวน 50 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 52 คน ผู้รับบริการมีความพึงพอใจในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านวันเด็กแห่งชาติ ปี 2567 มีเป้าหมายการดำเนินงานจำนวน 100 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 161 คน ผู้รับบริการมีความพึงพอใจในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ 18 มีนาคม มีเป้าหมายการดำเนินงานจำนวน 25 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 137 คน ผู้รับบริการมีความพึงพอใจในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 91.24 โครงการสัปดาห์รักการอ่าน 2 เมษา เทิดพระเกียรติเจ้าฟ้ายอดนักอ่าน มีเป้าหมายการดำเนินงานจำนวน 50 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 117 คน ผู้รับบริการมีความพึงพอใจระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 3.16 โครงการห้องสมุดส่งเสริมการอ่านผ่านกิจกรรม DRY Do It Yourself กิจกรรมการประดิษฐ์ตุ๊กตาการบูนจากถุงเท้า มีเป้าหมายการดำเนินงานจำนวน 20 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 20 คน ผู้รับบริการมีความพึงพอใจระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน มีเป้าหมายการดำเนินงานจำนวน 1,500 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 4,104 คน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีเป้าหมายการดำเนินงานจำนวน 200 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 310 คน เป็นต้น การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Dongcharoen ได้จัดการเรียนรู้เพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย มีทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต สามารถยกระดับความสามารถ และพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้สอดคล้องและเท่าทันพัฒนาการของโลก ได้แก่ โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ ทั้งในรูปแบบกลุ่มสนใจ และรูปแบบชั้นเรียน เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนมองเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ เช่น หลักสูตรการทำฮอร์โมนน้ำ หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้าจากห่วงผ้ายืด หลักสูตรการทำปลาร้าปลานิลทอด เป็นต้น มีเป้าหมายการดำเนินงานจำนวน 135 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 254 คน ผู้เรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้จำนวน 114 คน คิดเป็นร้อยละ 44.80 มีนางสำรวยคำภูมี เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการนำความรู้ไปประกอบอาชีพ ซึ่งเรียนในหลักสูตรการทำปลาร้าปลานิลทอด หลักสูตร 31 ชั่วโมง นางอัชราพันธ์บุญศรี เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องนำความรู้ไปประกอบอาชีพ ซึ่งเรียนในหลักสูตรการทำตะกร้าจากเส้นพลาสติก หลักสูตร 9 ชั่วโมง นางสาวนิตยาพุทธผล เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องนำความรู้ไปประกอบอาชีพ ซึ่งเรียนในหลักสูตรการถนอมอาหาร โดยวิธีการแปรรูป หลักสูตร 9 ชั่วโมง เป็นต้น โครงการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เช่น กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพดีชีวีมีสุข กิจกรรมรู้พิษรู้ภัยห่างไกลยาเสพติด มีเป้าหมายการดำเนินงานจำนวน 42 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 92 คน ผู้เรียนมีความพึงพอใจในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เช่น กิจกรรมการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน กิจกรรมอบรมการบริหารจัดการขยะ กิจกรรมการทำถังขยะเปียกในครัวเรือน กิจกรรมการอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อม โดยการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากขยะรีไซเคิล มีเป้าหมายการดำเนินงานจำนวน 28 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 94 คน ผู้เรียนมีความพึงพอใจในระดับดีขึ้นไป คิดเป็น100% โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กิจกรรมการทำปุ๋ยหมักจากวัสดุธรรมชาติ กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพึ่งตนเอง กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน โครงการอบรมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีเป้าหมายการดำเนินงานจำนวน 13 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 79 คน ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ทุกคน คิดเป็น100% มีนายอภิวัฒน์ดวงธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีในการนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เป็นต้น การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Dongcharoen ได้จัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับการศึกษา ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะในการเรียนรู้และการแก้ปัญหา ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานของภาคีเครือข่าย พัฒนาสื่อและเทคโนโลยีทางการศึกษา และส่งเสริมการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารมาใช้ในการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน ใช้หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ซึ่งในปีงบประมาณ 2567 มีผู้เรียนจำนวน 524 คน แยกเป็นภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 263 คน แยกเป็นแต่ละระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษา จำนวน 20 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 76 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 167 คน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 261 คน แยกเป็นแต่ละระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษา จำนวน 19 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 79 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 163 คน และยังได้ดำเนินการจัดการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ให้กับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ คนพิการ ให้ได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษา และให้ได้รับการศึกษาเต็มตามศักยภาพ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญ ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Dongcharoen นำโดยผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทุกคน ได้ร่วมกันกำหนดเป้าหมายในการดำเนินการ ยกระดับการจัดการเรียนรู้สู่คุณภาพ โดยมุ่งพัฒนาการส่งเสริมการเรียนรู้ รูปแบบ STEM Education ให้แก่ผู้เรียน เน้นการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning โดยสถานศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้ในรูปแบบการใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning เพื่อให้ผู้เรียนสามารถคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Dongcharoen ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมการจัดการขยะ สำหรับนักศึกษา สังกัดสกร.
ระดับพื้นที่เขตภาคเหนือตอนล่าง ประจำปี 2567 และสถานศึกษายังได้ดำเนินการตามนโยบายสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพิจิตรในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้รูปแบบ On Day On Night เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าถึงการศึกษาได้ทุกที่ทุกเวลา โดยผู้เรียนสามารถเข้าเรียนรู้ ลงทะเบียน เข้าทดสอบระหว่างภาค ตรวจสอบการประเมินคุณธรรม ตรวจสอบกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ตรวจสอบผลการเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ของสถานศึกษา และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดงเจริญ ยังใช้ดงเจริญโมเดล ขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียน ได้เรียนรู้และปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทัศนคติไปในเชิงบวก โดยมีครู ภาคีเครือข่าย ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจัดกระบวนการ หรือกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ให้ความรู้ คำแนะนำ ปรึกษา ฝึกอบรมให้เป็นบุคคลที่มีคุณค่าต่อสังคม การพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา มีความรู้ความสามารถ และมีคุณธรรมจริยธรรม ดำเนินวิถีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม ส่งผลให้สถานศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ประจำปี 2566 เพื่อให้การจัดการเรียนรู้ทั้ง 3 รูปแบบ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดงเจริญ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการขับเคลื่อนงานการศึกษา ร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่ ในการให้โอกาส มอบโอกาส และสร้างความเท่าเทียมเพื่อเกิดประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ให้มากที่สุดต่อไป ขอบคุณค่ะ